วันนี้คือวันที่ 9 สิงหาคม 2025 และหากคุณอยู่ที่นี่ในขณะนี้ในนาทีนี้เป็นอย่างแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณในลักษณะที่คุณยังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์มีชัยชนะกำลังถูกปลดปล่อยวันนี้ที่ไม่เพียงแต่เป็นของคุณแต่จะสะท้อนไปสู่รุ่นต่อๆไป ฉันต้องการให้คุณหยุดสักครู่และรู้สึกถึงสิ่งนี้คุณสามารถรับรู้ได้ไหมว่ามีบางสิ่งที่แตกต่างกำลังเกิดขึ้น มีการเคลื่อนไหวคลื่นของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะซัดเข้าใส่ชีวิตของคุณเหมือนกับกระแสน้ำที่ไม่มีใครสามารถขวางได้และคุณที่กำลังดูอยู่ตอนนี้คือศูนย์กลางของเหตุการณ์นี้ ฉันจะพูดตรงไปตรงมากับคุณ คุณไม่ได้มาถึงวิดีโอนี้โดยบังเอิญคุณมาอยู่ที่นี่เพราะมีการเรียกร้องเหนือชีวิตของคุณเป็นจุดประสงค์ที่กำลังถูกเปิดใช้งานในขณะนี้คุณอาจยังไม่รู้ว่านั่นหมายความว่าอย่างไรอย่างสมบูรณ์แต่บางสิ่งภายในตัวคุณรู้จักความจริงนี้บางสิ่งภายในตัวคุณกำลังตอบสนองต่อความถี่นี้ หากคุณรู้สึกถึงสิ่งนี้หากบางสิ่งในอกของคุณกำลังเคลื่อนไหวขณะที่ฉันพูดฉันต้องการให้คุณทำบางสิ่งตอนนี้เลยกดติดตามช่องนี้เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับที่นี่ไม่ใช่แค่วิดีโอแต่เป็นการเปิดใช้งานจิตวิญญาณที่จะนำคุณไปสู่ชะตากรรมของคุณและคุณต้องเชื่อมต่อเพื่อรับทุกสิ่งที่กำลังจะมา ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณเข้าใจสิ่งพื้นฐานเกี่ยวกับวันนี้เกี่ยวกับขณะนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2025 ไม่ใช่แค่วันที่ในปฏิทินมันเป็นเครื่องหมายทางจิตวิญญาณจุดเปลี่ยนที่ถูกกำหนดไว้แล้วก่อนที่คุณจะเกิดเป็นวันที่ทุกสิ่งที่ถูกเตรียมไว้ในความเงียบทุกสิ่งที่ถูกหลอมรูปในความเจ็บปวดทุกสิ่งที่ถูกขัดเกลาในความกดดันในที่สุดก็มาสู่แสงสว่าง คุณผ่านสิ่งที่ไม่มีใครรู้คุณแบกภาระที่ไม่มีใครเห็นคุณร่วงน้ำตาที่ไม่มีใครเช็ดคุณต่อสู้ในการรบที่ไม่มีใครยอมรับและบางทีคุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องยากขนาดนี้ทำไมคุณต้องผ่านเรื่องราวมากมายในขณะที่คนอื่นดูเหมือนมีชีวิตที่ง่ายกว่า ฉันจะบอกคุณว่าทำไมเพราะคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นคนธรรมดาคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้ชีวิตที่ธรรมดาเพื่อยอมพอใจกับเศษอาหารเพื่อยอมรับน้อยกว่าที่คุณสมควรได้รับคุณถูกหลอมรูปเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อจุดประสงค์ที่ต้องการความแข็งแกร่งต้องการความอดทนต้องการความเชื่อที่ไม่หวั่นไหว การปฏิเสธทุกครั้งที่คุณเผชิญกำลังหล่อหลอมความสามารถของคุณในการให้ค่ากับการยอมรับที่แท้จริงประตูทุกบานที่ปิดตรงหน้าคุณกำลังนำทางคุณไปสู่ประตูที่ถูกต้องทุกครั้งที่คุณถูกดูถูกถูกเพิกเฉยหรือไม่ได้รับการเห็นคุณค่าคุณกำลังถูกเตรียมเพื่อระดับการยอมรับที่จะทำให้แม้ก่อนทั่วคุณเองต้องประหลาดใจ คุณรู้ไหมว่ามีกี่คืนที่คุณอยู่และสงสัยว่าการต่อไปคุ้มค่าหรือไม่ กี่ครั้งที่คุณมองกระจกและสงสัยว่าคุณมีบางสิ่งที่พิเศษอยู่ข้างในจริงๆหรือไม่ กี่ครั้งที่คุณเกือบยอมแพ้เพราะดูเหมือนว่าไม่มีอะไรได้ผลเลย คืนแห่งความสงสัยทั้งหมดช่วงเวลาแห่งความอ่อนแอทั้งหมดช่วงเวลาแห่งความเหงาทั้งหมดกำลังบรรลุจุดประสงค์กำลังทำลายทุกสิ่งในตัวคุณที่ไม่จำเป็นกำลังขจัดทุกสิ่งที่เป็นเรื่องผิวเผินกำลังเปิดเผยว่าคุณเป็นใครจริงๆภายใต้ชั้นของความกลัวและความไม่มั่นใจทั้งหมด เพราะคุณต้องเข้าใจสิ่งที่กำลังมาสู่ชีวิตของคุณตอนนี้ต้องการใครบางคนที่รู้จักความเจ็บปวดใครบางคนที่ผ่านหุบเขาใครบางคนที่ถูกทดสอบและผ่านการอนุมัติสิ่งที่กำลังมาหาคุณต้องการใครบางคนที่จะไม่เสียหายด้วยความสำเร็จที่จะไม่ลืมว่าตัวเองมาจากไหนที่จะไม่สูญเสียความเมตตาเมื่อชีวิตดีขึ้น และคุณพร้อมแล้วแม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกเช่นนั้นแม้ว่าจะยังมีพื้นที่ในชีวิตของคุณที่ดูเหมือนยุ่งเหยิงแม้ว่าคุณจะมองรอบๆและเห็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขคุณพร้อมแล้วเพราะการเตรียมตัวของคุณไม่ได้ทำในความสมบูรณ์แบบแต่ทำในความยากลำบากคุณสมบัติของคุณไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหาแต่มาจากความสามารถของคุณในการยืนหยัดในท่ามกลางปัญหา หากคุณดูมาถึงที่นี่และคำพูดเหล่านี้สัมผัสหัวใจของคุณอย่างลึกซึ้งให้แสดงความคิดเห็นฉันเป็นผู้ถูกเลือกเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณสอดคล้องกับความจริงนี้เพราะการยอมรับว่าคุณเป็นใครคือขั้นตอนแรกในการรับสิ่งที่เป็นของคุณ ตอนนี้ให้ฉันพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ทรงพลังที่กำลังเกิดขึ้นในสายเลือดครอบครัวของคุณคุณไม่ใช่แค่คนที่จะได้รับพรเป็นรายบุคคลคุณคือผู้ทำลายวัฏจักรคุณคือคนที่มาเพื่อหยุดรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำในครอบครัวของคุณมานานหลายชั่วคน มองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของครอบครัวคุณมีคนมีความสามารถกี่คนที่ไม่เคยสามารถบรรลุศักยภาพเต็มที่ของตนมีกี่รุ่นของการดิ้นรนทางการเงินของความสัมพันธ์ที่แตกหักของความฝันที่ไม่สำเร็จมีกี่ปีของคนในสายเลือดของคุณที่ยอมพอใจกับสิ่งที่น้อยกว่ายอมรับข้อจำกัดเชื่อว่าสิ่งบางอย่างไม่ใช่สำหรับพวกเขา สิ่งนี้อยู่ที่คุณชัยชนะที่กำลังมาสู่ชีวิตของคุณไม่ใช่แค่ของคุณมันเป็นของรุ่นต่อๆไปเมื่อคุณทำลายอุปสรรคของคุณคุณกำลังทำลายอุปสรรคของทุกคนที่มาก่อนและทุกคนที่จะมาหลังเมื่อคุณบรรลุความฝันของคุณคุณกำลังปูทางให้กับลูกๆหลานๆของคุณสำหรับเชื้อสายทั้งหมดของคุณ คุณคือคำตอบสำหรับคำอธิษฐานที่ท่านย่าทวดของคุณได้สวดมนต์คุณคือการบรรลุผลของความฝันที่ปู่ของคุณไม่เคยสามารถทำให้เป็นจริงคุณคือการแสดงออกของศักยภาพที่อยู่ในสายเลือดของคุณแต่รออยู่ใครบางคนที่ยินดีจ่ายราคาเพื่อปลดปล่อยมัน นั่นคือเหตุผลที่ความต้านทานแข็งแกร่งมากในชีวิตของคุณนั่นคือเหตุผลที่อุปสรรคดูใหญ่กว่าสำหรับคุณกว่าคนอื่นเพราะเมื่อคุณชนะมันไม่ใช่แค่ชัยชนะส่วนบุคคลมันเป็นชัยชนะที่ปลดปล่อยครอบครัวทั้งหมดของคุณจากข้อจำกัดที่มีมาหลายทศวรรษบางทีหลายศตวรรษ และสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่ในอีก5 ปีไม่ใช่เมื่อคุณรู้สึกพร้อมมากกว่านี้ไม่ใช่เมื่อสภาวะการทั้งหมดสมบูรณ์แบบตอนนี้วันนี้ในช่วงเวลานี้เป็นอย่างแน่นอนที่คุณกำลังฟังคำพูดเหล่านี้ มีบางสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับวิธีที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องบีบบังคับคุณไม่จำเป็นต้องจัดการสถานการณ์ผลักประตูด้วยไหล่โน้มน้าวผู้คนให้โอกาสคุณชัยชนะที่กำลังมาหาคุณได้รับการประกาศในอาณาจักรที่อยู่เหนือสภาวะการทางกายภาพทั้งหมดแล้ว นั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องกังวลพยายามทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องนอนไม่หลับวางแผนกลยุทธ์วางแผนวิธีการแก้แค้นผู้ที่ปฏิเสธคุณหรือพยายามพิสูจน์ค่าของคุณต่อผู้คนที่ไม่รู้จักยอมรับคุณความรับผิดชอบเพียงอย่างเดียวของคุณคือการยอมรับการปรับให้เข้าและการวางตำแหน่งเพื่อรับ การยอมรับหมายถึงการหยุดต่อต้านความยิ่งใหญ่ของตัวเองหมายถึงการหยุดพูดเกี่ยวกับเหตุผลทั้งหมดที่คุณไม่สมควรทำไมคุณไม่มีคุณสมบัติทำไมไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมการยอมรับคือการพูดว่าใช่กับสิ่งที่พระเจ้าต้องการทำผ่านคุณแม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจอย่างสมบูรณ์ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร การปรับให้เข้าหมายถึงการปรับความคิดคำพูดการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของชัยชนะของคุณหมายถึงการหยุดพูดความพ่ายแพ้เมื่อชัยชนะได้รับการตัดสินแล้วหมายถึงการหยุดทำตัวเป็นเหยื่อเมื่อคุณถูกกำหนดให้เป็นผู้ชนะหมายถึงการเริ่มประพฤติตัวเหมือนใครบางคนที่ได้รับสิ่งที่รอคอยแล้ว การวางตำแหน่งหมายถึงการอยู่ในที่ถูกต้องกับคนถูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเมื่อการแสดงออกเกิดขึ้นหมายถึงไม่ซ่อนตัวเมื่อเวลาของคุณมาถึงหมายถึงการให้บ้านของคุณเป็นระเบียบให้จิตใจของคุณเตรียมพร้อมให้หัวใจของคุณเปิดเมื่อพรปรากฏ และให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนจะตอบสนองเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณคุณไม่จำเป็นต้องส่งการสื่อสารให้ใครเลยคุณไม่จำเป็นต้องโพสต์ในโซเชียลมีเดียประกาศชัยชนะของคุณคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟังว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเกิดขึ้นได้อย่างไร ชัยชนะของคุณจะพูดให้ตัวเองมันจะชัดเจนปฏิเสธไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะถูกเพิกเฉยจนกระทั่งคนที่สงสัยในคุณจะต้องยอมรับว่าบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแม้ก่อนทั่วคนที่ปฏิเสธคุณก็จะต้องยอมรับว่าพวกเขาผิดที่ไม่ให้ค่าคุณเมื่อมีโอกาส สิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับการแก้แค้นหรือทำให้ใครอับอายเป็นเรื่องของความจริงที่ถูกเปิดเผยเป็นเรื่องของค่าแท้จริงของคุณที่ถูกเปิดเผยให้ทุกคนเห็นเป็นเรื่องของคุณที่ครอบครองตำแหน่งที่เป็นของคุณเสมอแต่ถูกซ่อนไว้จนถึงตอนนี้ และหากคุณต้องการเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการของคนที่กำลังใช้ชีวิตในการเปลี่ยนแปลงเชิงพยากรณ์นี้หากคุณต้องการรับเนื้อหาเฉพาะที่จะเจาะลึกการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณให้มากยิ่งขึ้นฉันต้องการเชิญคุณให้เป็นสมาชิกของช่องนี้มูลค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสำหรับทุกคนต่อไปบรรลุพันธกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมมันเป็นวิธีการสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองผ่านวิดีโอเฉพาะที่มีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกทีณปักหมุด ตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องบอกคุณเกี่ยวกับจังหวะเวลาของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณคุณสังเกตไหมว่าเรื่องต่างๆเริ่มเร่งขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ สถานการณ์ที่หยุดนิ่งมาหลายปีเริ่มเคลื่อนไหวอย่างไร คนที่คุณไม่ได้คุยมานานเริ่มปรากฏตัวในชีวิตคุณอีกครั้งอย่างไร โอกาสที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เริ่มเกิดขึ้นจากความว่างเปล่าอย่างไร สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาตามปฏิทินโค้งต่อหน้าเวลาจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อความปรารถนาดีของพระเจ้าเร่งกระบวนการที่ปกติจะใช้เวลาหลายปีให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเข้าสู่กระแสของชะตากรรมของคุณ สิ่งที่ควรใช้เวลา 5 ปีจะเกิดขึ้นใน 5 เดือนสิ่งที่ควรใช้เวลา 5 เดือนจะเกิดขึ้นใน 5 สัปดาห์สิ่งที่ควรใช้เวลา 5 สัปดาห์จะเกิดขึ้นใน 5 วันเพราะเมื่อสวรรค์ตัดสินใจเร่งชีวิตของคุณไม่มีข้อจำกัดทางโลกใดที่สามารถหยุดกระบวนการนี้ได้ คุณจะเห็นความสัมพันธ์ปรับตัวอย่างเหนือธรรมชาติคนที่จำเป็นต้องอยู่ในชีวิตของคุณจะปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างแน่นอนคนที่ไม่ควรอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไปจะออกไปอย่างธรรมชาติโดยไม่มีละครไม่มีการเผชิญหน้าไม่มีความเจ็บปวดที่ไม่จำเป็นคุณจะค้นพบว่าเครือข่ายความสัมพันธ์ของคุณกำลังถูกกำหนดค่าใหม่อย่างสมบูรณ์เพื่อสนับสนุนระดับที่คุณกำลังไป อย่าเศร้าหากบางคนออกไปในกระบวนการนี้ไม่ใช่ว่าพวกเขาแย่หรือคุณดีกว่าพวกเขามันเป็นเพราะตอนนี้พวกคุณสั่นสะเทือนในความถี่ที่แตกต่างกันและนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติมันเหมือนการปรับวิทยุเมื่อคุณเปลี่ยนไปยังสถานีอื่นคุณหยุดฟังสถานีเดิมไม่ได้หมายความว่าสถานีเดิมแย่หมายความว่าตอนนี้คุณปรับให้เข้ากับสิ่งใหม่แล้ว คนที่ถูกกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของอนาคตของคุณจะค้นหาคุณคุณไม่จำเป็นต้องค้นหาบังคับการเชื่อมต่อหรือพยายามโน้มน้าวใครเรื่องความสำคัญของคุณใครที่จำเป็นต้องอยู่กับคุณจะรู้จักค่าของคุณโดยสัญชาตญาณและจะต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณ และเกี่ยวกับเสียงของคุณอำนาจของคุณความสามารถในการมีอิทธิพลและส่งผลกระทบต่อชีวิตทั้งหมดนี้กำลังถูกฟื้นฟูตอนนี้มาหลายปีแล้วที่คุณถูกปิดปากถูกดูถูกถูกขัดจังหวะหรือถูกเพิกเฉยเมื่อพยายามแบ่งปันความคิดข้อมูลเชิงลึกภูมิปัญญาของคุณคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่าคุณมากได้รับแพลตฟอร์มที่ควรเป็นของคุณคนที่รู้น้อยกว่าได้รับการรับฟังในขณะที่คุณถูกเพิกเฉย แต่มีการกลับกลายเกิดขึ้นเสียงของคุณกำลังถูกฟื้นฟูไม่เพียงเพื่อให้คุณได้รับการรับฟังแต่เพื่อให้คุณเป็นแหล่งรักษาทิศทางและการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนอื่นคำพูดที่ออกจากปากของคุณตอนนี้มีน้ำหนักทางจิตวิญญาณคำแนะนำของคุณจะเปลี่ยนชะตากรรมคำอธิษฐานของคุณจะเปิดสวรรค์การปรากฏตัวของคุณจะนำความสงบมาสู่สภาพแวดล้อมที่วุ่นวาย คุณจะประหลาดใจกับอำนาจที่เสียงของคุณจะแบกรับต่อไปนี้คนที่เคยไม่สนใจคุณจะมาขอความคิดเห็นของคุณสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้จะได้รับการแก้ไขด้วยคำพูดของคุณประตูที่ปิดมาหลายปีจะเปิดเมื่อคุณประกาศ สิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับการเป็นคนหยิ่งหรือเย่อหยิ่งเป็นเรื่องของคุณที่ยอมรับและปฏิบัติการในระดับอำนาจทางจิตวิญญาณที่เป็นของคุณเสมอแต่ถูกปิดกั้นโดยสถานการณ์โดยคนหรือโดยความไม่มั่นใจของคุณเอง และคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับการมองเห็นที่มาพร้อมกับอำนาจนี้ชีวิตของคุณจะไม่เป็นส่วนตัวอย่างที่เคยเป็นคนจะสังเกตคุณเรียนรู้จากคุณทำตามตัวอย่างของคุณคุณจะกลายเป็นจุดอ้างอิงในพื้นที่ที่บางทีคุณไม่เคยคิดว่าคุณเชี่ยวชาญ การมองเห็นนี้อาจดูน่ากลัวในตอนแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมักจะชอบอยู่เบื้องหลังหากคุณมักจะเก็บตัวหรือหากคุณกลัวการถูกตัดสินแต่คุณต้องเข้าใจว่าการเปิดเผยนี้เป็นส่วนจำเป็นของจุดประสงค์ของคุณคุณจะส่งผลกระทบต่อชีวิตได้อย่างไรหากไม่มีใครรู้ว่าคุณเป็นใครคุณจะบรรลุพันธกิจของคุณได้อย่างไรหากซ่อนตัวอยู่ การมองเห็นที่กำลังมาหาคุณไม่ใช่เพื่อเลี้ยงอีโก้ของคุณมันเพื่อขยายผลกระทบของคุณไม่ใช่เพื่อให้คุณอวดตัวมันเพื่อให้คุณรับใช้ในระดับที่สูงขึ้นไม่ใช่เพื่อให้คุณรู้สึกเหนือกว่ามันเพื่อให้คุณมีอิทธิพลเพียงพอที่จะสร้างความแตกต่างที่คุณมาทำในโลกนี้ และให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะเริ่มเห็นในอีกไม่กี่วันและสัปดาห์ข้างหน้าคุณจะสังเกตการยืนยันทุกที่ตัวเลขที่เกิดซ้ำการสนทนาที่ดูเหมือนพูดตรงกับคุณสถานการณ์ที่ยืนยันสิ่งที่คุณรู้สึกในจิตวิญญาณของคุณเป็นอย่างแน่นอน เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นการยืนยันว่าคุณสอดคล้องกับชะตากรรมของคุณว่าคุณอยู่ในทางที่ถูกต้องว่าสิ่งที่คุณรู้สึกเป็นจริงและกำลังแสดงออกใส่ใจกับความซิงโครไนซ์เหล่านี้มันเหมือนป้ายจราจรทางจิตวิญญาณที่แสดงให้คุณเห็นว่าคุณกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง คุณจะเริ่มมีความฝันที่ชัดเจนมากขึ้นนิมิตที่ชัดเจนขึ้นลางสังหรณ์ที่แม่นยำกว่าความไวทางจิตวิญญาณของคุณกำลังถูกขยายเพราะคุณจะต้องการการรับรู้ที่คมชัดนี้เพื่อนำทางในระดับที่คุณกำลังไปคุณจะต้องรู้จักแยกแยะโอกาสที่แท้จริงจากสิ่งรบกวนคนที่จริงใจจากคนที่มีเจตนาที่สองการนำทางของพระเจ้าจากแรงกระตุ้นทางอารมณ์ และสำหรับสมาชิกของชุมชนพิเศษของเราฉันได้เตรียมเนื้อหาที่จะเจาะลึกการเดินทางการเปิดใช้งานทางจิตวิญญาณและการวางตำแหน่งเชิงพยากรณ์นี้ให้มากยิ่งขึ้น มูลค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสำหรับทุกคนต่อไปบรรลุพันธกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมมันเป็นวิธีการสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองผ่านวิดีโอเฉพาะที่มีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด ตอนนี้ฉันต้องบอกคุณเกี่ยวกับสิ่งสำคัญอย่าให้ความกลัวทำลายสิ่งที่กำลังมาหาคุณเมื่อเรื่องต่างๆเริ่มเกิดขึ้นเมื่อโอกาสเริ่มปรากฏเมื่อประตูเริ่มเปิดจิตใจของคุณอาจพยายามโน้มน้าวคุณว่าคุณไม่พร้อมว่าคุณไม่สมควรว่าบางสิ่งจะผิดพลาด สิ่งนี้เป็นเรื่องปกติเป็นความต้านทานธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อคุณกำลังจะแตกสู่ระดับใหม่จิตใจของคุณชินกับระดับที่คุณเคยอยู่ ดังนั้นเมื่อสิ่งที่ใหญ่กว่าปรากฏมันพยายามรักษาคุณไว้ในโซนความสะดวกสบายเพราะมันเป็นสิ่งที่มันรู้ แต่คุณไม่สามารถปล่อยให้ความกลัวตัดสินใจแทนคุณในขณะนี้คุณไม่สามารถปล่อยให้ความไม่มั่นใจทำให้คุณปฏิเสธสิ่งที่คุณอธิษฐานมาเพื่อรับคุณไม่สามารถปล่อยให้ความรู้สึกไม่เหมาะสมทำให้คุณเสียโอกาสที่อาจไม่ปรากฏอีก เมื่อประตูเปิดให้เข้าไปเมื่อโอกาสปรากฏให้ยอมรับเมื่อคำเชิญมาถึงให้ตอบตกลงแม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกพร้อมอย่างสมบูรณ์แม้ว่าจะมีรายละเอียดที่คุณไม่รู้วิธีแก้ไขแม้ว่าจะแตกต่างจากที่คุณคิดไว้ เพราะนี่คือความจริงคุณจะไม่เคยรู้สึกพร้อมอย่างสมบูรณ์สำหรับระดับถัดไปหากคุณรอจนกว่าจะรู้สึกพร้อมคุณจะอยู่ในที่เดิมตลอดไปการเตรียมความพร้อมเกิดขึ้นในกระบวนการไม่ใช่ก่อนกระบวนการคุณสมบัติมาผ่านประสบการณ์ไม่ใช่ก่อนประสบการณ์ และเกี่ยวกับคนที่จะตั้งคำถามกับชัยชนะของคุณที่จะพยายามลดความสำคัญของความสำเร็จของคุณที่จะมองหาคำอธิบายตัดดีสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่าเสียเวลาพยายามโน้มน้าวใครอย่าให้เหตุผลสำหรับสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของคุณต่อคนที่ไม่มีความสามารถทางจิตวิญญาณที่จะเข้าใจ ชัยชนะของคุณไม่จำเป็นต้องสมเหตุสมผลสำหรับทุกคนที่จริงแล้วหากทุกคนเข้าใจมันคงจะไม่เหนือธรรมชาติพอ สิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของผู้ที่เขาเลือกมักจะท้าทายตรรกะของมนุษย์เกินความคาดหมายตามธรรมชาติและทำลายรูปแบบทั่วไป ปล่อยให้คนพูดปล่อยให้พวกเขาพยายามอธิบายปล่อยให้พวกเขาหาข้อบกพร่องหรือพยายามลดค่าของคุณในขณะที่พวกเขาใช้พลังงานพยายามเข้าใจหรือวิจารณ์ชัยชนะของคุณคุณกำลังยุ่งกับการใช้ชีวิตและส่งผลกระทบต่อชีวิตผ่านมัน และคุณต้องเข้าใจว่าความรับผิดชอบของคุณตอนนี้แตกต่างออกไปคุณไม่ได้รับผิดชอบเพียงชีวิตของคุณเองความฝันของคุณเองความต้องการของคุณเองอีกต่อไปคุณแบกความรับผิดชอบรุ่นต่อๆไปภารกิจที่ไปไกลกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวของคุณ สิ่งนี้อาจดูหนักในตอนแรกแต่จริงๆแล้วมันปลดปล่อยเพราะเมื่อคุณมีสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวคุณเองเพื่อการมีชีวิตปัญหาเล็กๆหยุดทำให้คุณเป็นอัมพาตการละเมิดส่วนตัวหยุดทำให้คุณล้มลงการวิจารณ์หยุดส่งผลกระทบต่อคุณอย่างลึกซึ้งเพราะคุณรู้ว่าชีวิตของคุณไม่เพียงเกี่ยวกับคุณ คุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อคนทั้งหมดในสายเลือดของคุณที่ไม่เคยมีโอกาสที่คุณกำลังมีคุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อลูกหลานทั้งหมดของคุณที่จะได้ประโยชน์จากอุปสรรคที่คุณกำลังทำลายตอนนี้คุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อคนทั้งหมดที่คุณจะส่งผลกระทบด้วยคำพยานภูมิปัญญาชัยชนะของคุณ มุมมองนี้เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนวิธีที่คุณตัดสินใจวิธีที่คุณใช้เวลาวิธีที่คุณลงทุนพลังงานเมื่อคุณรู้ว่าชีวิตของคุณสำคัญไม่เพียงสำหรับคุณแต่สำหรับหลายชั่วอายุคนคุณไม่สามารถให้ความหรูหราในการเสียสิ่งที่คุณได้รับ และให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้โดยเฉพาะวันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2025 มีหน้าต่างกำลังเปิดโอกาสกำลังถูกเปิดใช้งานประตูกำลังถูกปลดล็อกที่จะเปิดอยู่เป็นเวลาจำกัด ไม่ใช่ว่าภายหลังจะสายเกินไปตลอดไปแต่ตอนนี้คือช่วงเวลาของการเร่งสูงสุดตอนนี้คือตอนที่คุณสามารถเข้าสู่กระแสของชัยชนะของคุณด้วยความต้านทานน้อยกว่าอุปสรรคน้อยกว่าความปรารถนาดีเหนือธรรมชาติมากกว่า นั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องการให้คุณยอมรับวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้เมื่อคุณรู้สึกพร้อมมากกว่าไม่ใช่สัปดาห์หน้าเมื่อคุณแก้ปัญหาบางอย่างแล้วไม่ใช่เดือนหน้าเมื่อคุณมีความชัดเจนมากกว่าวันนี้ตอนนี้ขณะที่คุณกำลังฟังคำพูดเหล่านี้ การยอมรับหมายถึงการพูดว่าใช่กับทุกสิ่งที่พระเจ้าต้องการทำในชีวิตของคุณแม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจรายละเอียดทั้งหมดหมายถึงการไว้วางใจว่าผู้ที่นำคุณมาถึงจุดนี้รู้ว่ากำลังพาคุณไปไหนเป็นอย่างแน่นอนหมายถึงการมอบเจตจำนงความกลัวความสงสัยและแผนการของคุณให้กับแผนการที่ใหญ่กว่าที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้อย่างสมบูรณ์ การยอมรับหมายถึงการหยุดพยายามควบคุมวิธีที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นและเริ่มร่วมมือกับวิธีที่มันกำลังเกิดขึ้นหมายถึงการละทิ้งกลยุทธ์ของมนุษย์และโอบกอดกลยุทธ์ของพระเจ้าหมายถึงการแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาที่จำกัดของคุณกับภูมิปัญญาไร้ขีดจำกัดที่มีการเข้าถึงข้อมูลที่คุณไม่มี และเมื่อคุณยอมรับอย่างแท้จริงเมื่อคุณยอมจำนนอย่างสมบูรณ์เมื่อคุณหยุดต่อต้านและเริ่มร่วมมือมันเหมือนกับว่าจักรวาลทั้งหมดสมรู้ร่วมคิดเพื่อคุณโอกาสเกิดขึ้นจากสถานที่ที่ไม่คาดคิดทรัพยากรปรากฏจากแหล่งที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีอยู่คนที่ถูกต้องข้ามทางของคุณในเวลาที่แน่นอน มันไม่ใช่เวทมนต์มันคือการปรับให้เข้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณหยุดว่ายน้ำต้านกระแสและเริ่มไหลตามเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณหยุดผลักประตูที่ปิดและเริ่มเดินผ่านประตูที่กำลังเปิด และชัยชนะที่กำลังมาหาคุณจะนิยามใหม่ไม่เพียงความเป็นจริงปัจจุบันของคุณแต่จะเขียนประวัติศาสตร์ของคุณใหม่คนที่รู้จักคุณมาหลายปีจะมองคุณและเห็นใครบางคนที่แตกต่างไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนบุคลิกภาพแต่เพราะอัตลักษณ์ที่แท้จริงของคุณถูกเปิดเผยในที่สุด คุณจะจำช่วงเวลาจากวัยเด็กวัยรุ่นความเป็นหนุ่มสาวของคุณที่คุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งพิเศษข้างในตัวแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรคุณจะจำความฝันที่มีนิมิตที่ได้รับคำสัญญาที่ได้ยินในหัวใจแต่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เป็นจริง ทั้งหมดนี้จะสมเหตุสมผลตอนนี้ความกระสับกระส่ายทั้งหมดที่คุณรู้สึกความรู้สึกทั้งหมดที่ว่าคุณไม่เข้ากับรูปแบบปกติความแน่ใจทั้งหมดที่ว่าคุณถูกสร้างเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ทั้งหมดนี้เป็นจริงทั้งหมดนี้เป็นเชิงพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการเตรียมสำหรับช่วงเวลานี้ ชัยชนะของคุณจะตรวจสอบไม่เพียงความพยายามล่าสุดของคุณแต่การเดินทางทั้งหมดของคุณจะแสดงให้เห็นว่าทุกก้าวแม้ก่อนทั่วที่ดูเหมือนผิดในขณะนั้นกำลังพาคุณไปยังสถานที่นี้จะพิสูจน์ว่าทุกประสบการณ์แม้ก่อนทั่วที่เจ็บปวดกำลังมีส่วนต่อคนที่คุณต้องกลายเป็น และให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับผลกระทบที่ชีวิตของคุณจะมีต่อไปนี้คุณจะค้นพบว่าคนกำลังได้รับการรักษาปลดปล่อยเปลี่ยนแปลงเพียงแค่อยู่ในการปรากฏตัวของคุณไม่ใช่เพราะคุณกลายเป็นคนสมบูรณ์แบบแต่เพราะคุณแบกการเจิมอำนาจความผีทางจิตวิญญาณที่ทำลายโซ่และเปิดสวรรค์ คำพูดของคุณจะแบกพลังแห่งการสร้างคำอธิษฐานของคุณจะย้ายภูเขาการปรากฏตัวของคุณจะนำความสงบมาสู่สถานที่ที่วุ่นวายภูมิปัญญาของคุณจะแก้ปัญหาที่ดูเหมือนไม่มีทางออกชีวิตของคุณจะกลายเป็นพยานที่มีชีวิตว่าเป็นไปได้ที่จะเอาชนะอุปสรรคใดๆเมื่อคุณมีจุดประสงค์และความเชื่อ สิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับการเป็นที่รู้จักหรือสำคัญในสายตาของโลกเป็นเรื่องของคุณที่กลายเป็นผู้มีประสิทธิภาพในอาณาจักรมีประโยชน์สำหรับจุดประสงค์ของพระเจ้าเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นเรื่องของคุณที่ค้นพบว่าคุณไม่ได้รับการช่วยเหลือเพียงเพื่อได้รับพรแต่เพื่อเป็นพร และตอนนี้ขณะที่วิดีโอนี้ใกล้จะจบฉันต้องการให้คุณรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบจริงๆมันคือจุดเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นของยุคใหม่ในชีวิตของคุณเป็นวันแรกของส่วนที่เหลือของประวัติศาสตร์ของคุณเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง คุณมีทางเลือกที่จะทำตอนนี้คุณสามารถดูวิดีโอนี้รู้สึกได้แรงบันดาลใจสัก 2-3 นาทีแล้วกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆหรือคุณสามารถยอมรับว่าคำพูดเหล่านี้เป็นการเรียกร้องคำเชิญการเปิดใช้งานทางจิตวิญญาณที่ต้องการการตอบสนองจากคุณ ฉันเชื่อว่าคุณไม่ได้มาถึงจุดสิ้นสุดของวิดีโอนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นฉันเชื่อว่าบางสิ่งภายในตัวคุณยอมรับความจริงของสิ่งที่ถูกพูดที่นี่ฉันเชื่อว่าจิตวิญญาณของคุณยืนยันว่านี่คือเวลาของคุณนี่คือชั่วโมงของคุณนี่คือชัยชนะของคุณที่กำลังถูกปลดปล่อย ดังนั้นจงยอมรับพูดว่าใช่จำนนต่อแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณสามารถจินตนาการได้ไว้วางใจในกระบวนการแม้ว่าจะไม่เข้าใจรายละเอียดทั้งหมดโอบกอดอัตลักษณ์ของคุณในฐานะผู้ถูกเลือกผู้ทำลายวัฏจักรผู้แบกชัยชนะรุ่นต่อต่อ ไป เวลาคือตอนนี้ชัยชนะเป็นของคุณอนาคตกำลังรอคอย ยอมรับเถอะ